ฟุตบอลคืนวันอาทิตย์ครับ 27 พฤศจิกายนครับฟุตบอลโลกลงสนามเหมือนเช่นเคยจัดเต็ม 4 คู่ครับรวมไปถึงฟุตบอลลีกรองๆด้วยนะครับมีให้ตามลุ้นตามเชียร์มากมายครับคลิปนี้คัดมา 2 ทีม 2 คู่มาพูดคุยวิเคราะห์วิจารณ์กันแล้วกันนะครับก่อนอื่นฝากไว้กับกลุ่มฟุตบอลของพวกเราด้วยนะครับกดที่โปรไฟล์ของผมฮะแล้วก็ลิงก์ตรง bio ครับในนั้นเนี่ยมีทัศนะมากมายนะครับจากกูรูหลายๆท่านผลัดเปลี่ยนกันมาให้ทีเด็ดนะครับก็ฝากไว้ด้วยกับกลุ่มฟุตบอลพวกเรากดที่โปรไฟล์และก็ลิงก์ตรง bio ได้เลยนะครับคู่แรกครับไปดูที่เกมฟุตบอลโลกครับเกมระหว่างเบลเยียมที่จะเจอกับโมร็อกโกนะครับแฮนดิแคปคู่นี้เปิดออกมาให้เบลเยียมเป็นต่ออยู่ 0.5 นะครับ เบลเยียมเกมแรกเก็บ3คะแนนได้นะครับเอาชนะแคนาดา 1-0 ส่วนโมร็อกโกเสมอกับโครเอเชียมา 0-0 ครับ กับแฮนดิแคปแบบนี้ผมมองว่าเบลเยียมมีความเฉียบขาดมากกว่าครับโมร็อกโกไม่ใช่เป็นทีมที่ไม่ดีนะครับแต่ผมมองที่ การจบสกอร์พื้นที่สุดท้ายเบลเยียมมีความเด็ดขาดมากกว่าครับนักเตะอย่างเควินเดอร์บอยมิชิบัชชัวยี่เอเดนอาซารวมถึงยูริทีเลมองอะไรพวกนี้มีความเด็ดขาดมากกว่าน่าจะเบียดเอาชนะทั้งทางโมร็อกโกไปได้นะครับส่วนอีกหนึ่งคู่ไปที่เกมเซเรียบีอิตาลีกันหน่อยครับเกมระหว่างโฟซิโนเน่กับกายารีนะครับ แฮนดิแคปเปิดออกมาให้โฟซิโนเน่เป็นต่ออยู่นิดหน่อยนะครับราคาอาจจะดูแปลกเพราะว่าผลงานช่วงหลังต่างกันพอสมควรนะครับโฟซิโนเน่5เกมหลังสุดชนะรวดเลยนะครับส่วนกายารี5เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยเสมอไป3เกมแพ้ไป2นัด ส่วนเกมในบ้านของโฟซิโนเน่ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ5เกมหลังสุดเล่นในบ้านชนะรวดไม่เสียประตูเลยครับส่วนกายารีเกมเยือนไม่ค่อยดีครับฉะนั้นแล้วกับเรทราคาแบบนี้เลือกเชียร์เจ้าบ้านดีกว่าครับผมมองว่าน่าจะเอาชนะได้นะครับก็คลิปนี้ฝากไว้2ตัวกับเบลเยียมแล้วก็โฟซิโนเน่นะครับส่วนคู่อื่นไปตามที่กลุ่มเลยครับกดที่โปรไฟล์แล้วก็ลิงก์ตรงช่อง bio เลยนะครับก็คลิปนี้เบลเยียมแล้วก็โฟซิโนเน่เป็นแนวทางนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี happy กับฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้ครับ